สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมินและสารคดีนวัตกรรมไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือว่า วช.เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้มิ้นจะมีนวัตกรรมอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และนวัตกรรมที่มิ้นจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้นะคะ อยู่ที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ทราบว่าที่นี่นะคะ มีงานวิจัยเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งของประเทศไทย จะเป็นการส่งเสริมในรูปแบบไหนต้องไปสอบถามกับทีมผู้วิจัยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือเจ้าของผลงานนะคะ รองศาสตราจารย์ ดร.อภินันท์อุดมกิจนะคะ เจ้าของผลงานที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนั่นก็คือการกระตุ้นให้แม่พันธุ์กุ้งเนี่ยวางไข่ด้วย RNA สายคู่จำเพาะต่อยีน GIH นะคะ อาจารย์คะทำไมถึงมีการคิดค้นผลงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมาคะ
ครับผม คือเนื่องจากว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้ครับคือตัวผมเองเนี่ยจบมาทางด้านชีววิทยาระดับโมเลกุลซึ่งเป็นพื้นฐานมากๆนะครับก็อยากจะนำความรู้พื้นฐานที่เรามีอยู่เนี่ยมาช่วยในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
ค่ะ อ่าฮะ
ทีนี้ก็มามองว่ากุ้งเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศนะครับก็แล้วมันก็มีปัญหาหลายอย่างในการเลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะปัญหาที่ผมสนใจคือปัญหาเกี่ยวกับการกระตุ้นให้แม่พันธุ์กุ้งวางไข่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะต้องใช้วิธีตัดตาแม่พันธุ์กุ้งนะครับเพราะว่าในก้านตากุ้งมันจะมีปมประสาทที่
ค่ะ
สร้างฮอร์โมนที่ไปยับยั้งการพัฒนารังไข่
อือฮึ
พอตัดตาไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีฮอร์โมนที่ไปยับยั้งรังไข่ก็จะพัฒนาได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ อ๋อแล้วอย่างการกระตุ้นหรือว่าการทดลองเนี่ยอาจารย์ได้มีการทดลองยังไงบ้างวิธีการทำยังไงบ้างคะอาจารย์
คืองานวิจัยนี้ครับเราจะใช้สารทางชีววิทยาตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า RNA สายคู่นะครับที่มันมีความจำเพาะกับยีนที่สร้างฮอร์โมนที่จะไปยับยั้งการพัฒนารังไข่ตัวนี้หรือยีน
ค่ะ อือฮึ
GIH นะครับซึ่งเมื่อเราสังเคราะห์เจ้า
ค่ะ
RNA สายคู่ตัวนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะไปยับยั้งการแสดงของยีนที่สร้างฮอร์โมนทำให้ไม่มีฮอร์โมนตัวนี้
ค่ะ
ขึ้นมารังไข่ก็จะสามารถพัฒนาได้โดยที่ไม่ต้องตัดตาครับผม
อะฮะอ๋องี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของฟาร์มกุ้งเขาสนใจอยากจะติดต่อเนี่ยวางขายหรือว่ามีการใช้ในทางตลาดหรือยังคะหรือว่าถ้าเกิดสนใจติดต่อยังไงบ้าง
ตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนทดสอบคือต้องการพัฒนาอีกระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะเอาไปใช้ได้จริงก็คืออย่างที่บอกว่าเราต้องดูปัจจัยต่างๆที่จะพัฒนาให้มันมีคุณภาพหรือประสิทธิภาพได้ใกล้เคียงกับการตัดตานะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเกษตรกรสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดลเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ก็คือสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานวิจัยนะคะที่ต้องบอกว่ามีประโยชน์สำหรับภาคอุตสาหกรรมนะคะในการส่งออกกุ้งนะคะสู่ตลาดโลกได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญนะคะยังเป็นการเพิ่มศักยภาพแล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้ในอนาคตเนี่ยประเทศของเรานะคะสามารถเป็นผู้นำในตลาดโลกในเรื่องของการส่งออกกุ้งได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์อุดมกิจนะคะที่มาเผยแพร่เรื่องราวนะคะที่เป็นประโยชน์ให้กับมินแล้วก็ทางรายการค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามที่ร่วมสนุกรายการในวันนี้ถามว่างานวิจัยที่มินพาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้ช่วยกระตุ้นการวางไข่ของสัตว์น้ำชนิดใด 1 ก้าง 2 กุ้ง ทราบแล้วเขียนคำตอบมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ผู้ตอบคำถามถูกต้อง5ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ